ครับ สวัสดีครับ นานๆคลิปนะครับนานๆจะ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาไก่นะครับ การพัฒนาไก่ชนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คือผมเดินทางตลอดผมก็เลยไม่ค่อยได้คุยนะครับ ไม่ค่อยได้พูดคุยเนาะวันนี้ก็มีโอกาส อีกคลิปหนึ่งนะครับมาพูดคุยกันเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ชนเนาะเคยพูด คุยเรื่องพัฒนาไก่ป่าก๋อย ผสมกับไก่พม่าแข้งหน้านะครับ ก็เคยพูดมาแล้ว ไก่ป่าก๋อย กับป่าก๋อยนะครับ พูดคุย นะครับ ทีนี้เรามาพูดคุยเรื่องการพัฒนาไก่พม่า ที่ พัฒนาได้นิ่งแล้วพัฒนาได้ง่ายใน จินตนาการหรือในประสบการณ์การพัฒนาไก่ของผมเนาะ ครับ การที่พัฒนาไก่พม่านะ ที่เป็นไก่ กันกันตีนะครับ เป็นไก่กันตียืนตี เป็นไก่เชิงที่ไม่ได้หนีนะครับ ที่ไม่ได้หนี มากนะครับ ไม่ต้องมีลูกวิ่งลูกล่อลูกชน เยอะแยะไม่ต้องมีเหลี่ยมเยอะนะครับ แค่เป็นไก่เอี้ยวๆกันกันตีนะครับ โอ้ดู กระรอกวิ่ง <laughs> นะครับ ขออนุญาต นะครับ เป็นไก่เอี้ยวๆกันกันตีนะครับ คือเอี้ยวซ้ายขวานะครับ หัว คือไล่หัวอย่างเดียว ไล่ตีหัวอย่างเดียว ไล่ตีข้อหัวอย่างเดียว ไล่ตีหูอย่างเดียว นะครับ ไก่แผลนี้ตีเชิงได้นะครับ แล้วก็จะเป็นไก่ ไม่ต้องมีเหลี่ยมเยอะนะครับเพราะไก่เชิงมาไล่พาดหลัง เขาก็จะเดินตาม นะครับ เดินตามพอไก่เชิงมาพาดหัว เขาก็จะถอดนะครับ ไก่ทรงนี้ คือเป็นไก่ที่ตีเชิงได้นะครับ ตีเชิงได้แล้วก็จะเอี้ยวซ้าย เอี้ยวหัวล่าง เอี้ยวจกหัวล่างพอไก่เชิงเข้าปีกเขาก็จะเอี้ยวนะครับ เขาก็จะเดินตามแล้วเอี้ยวนะครับ ไก่สไตล์นี้ เป็นไก่ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ไม่ต้องวิ่ง นะครับพอไก่เข้าปีก คือไก่ตีเชิงมันก็จะมีหลายสไตล์พอไก่เชิงเข้าปีกปั๊บมันก็ วิ่งเอี้ยวนะครับ เนาะวิ่งเอี้ยวตีนะครับ ครับเดี๋ยวพอดีมีสายเข้านะครับ วิ่งเอี้ยวตีวิ่งเอี้ยวบิดตี แต่ผมว่าไก่ตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับ เป็นไก่ยืนตี ยืนคุมบน ยืนคุมบนหัวโดดๆนะครับ รอจกรอหยิบรอฉวยโอกาสนะครับ รอจกรอหยิบรอฉวยโอกาสตีนะครับ คือมีช่องเห็นหัวเป็นการหยิบตี หยิบตีนะครับ ไก่พวกนี้จะพัฒนา ง่ายนะครับ คือไม่ต้องมีเหลี่ยมเยอะนะครับ เป็นไก่เอี้ยวเอี้ยวบิดบิดนี่คือตีเชิงได้นะครับ นี่คือความคิดหรือจินตนาการของผม วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันนะครับ สวัสดีครับ